วันนี้อคาเดมี่ผูกโบฟาร์มช่วยบำเพ็ญประโยชน์ครับ นี่ครับ ช่วยเอาตู้นมไข่มุกลงครับ ควันเขาจะไปตั้งตรงไหนอะ ลอยพาดไปฝั่งหนึ่งก่อน แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งค่อยไหลตามมา
แต่เวลาเนี่ยขึ้นไปสูงแล้วตรงนี้ก็เบาแล้ว ตรงนี้ไม่สูงแล้วมันก็เบาแล้ว
ลอยก็ต้องลอยยาวนะเพราะมันปล่อยไม่ได้นะมันต้องลอยแล้วไปเลยนะ ไม่เดี๋ยวลองอันนี้ก่อนลองใช้แม่แรงก่อน ลองเอาไอ้เคขึ้นก่อน เรามีหน้าที่เราช่วยอะไรเขามั่งครับวันนี้
ช่วยยก
เรามาช่วยเพราะอะไรเราไม่ได้หวังผลตอบแทนใช่ไหมแต่ถ้าเขาให้กินน้ำเราก็กินไหมถ้าเขาให้กินน้ำอ่ะ
ก็กินได้ครับแต่ถ้ามันไม่จำเป็นก็ไม่กินครับ
โอเคเดี๋ยวเราต้องไปช่วยให้สุดนะ เอาหนึ่ง สองสามเอาไป อีกหน่อย เดี๋ยว ทางนี้ขาทางนี้ไม่พ้น มุมนี้ไม่พ้นต้อง ถอยนิดแล้วยกให้ลอย เอาหนึ่งสองสามเอาให้ลอย โอเค เดี๋ยวยังไม่เสร็จ เรามิดเลย เอาขยับดิขยับให้ดี ไม่ให้เขาถามเขาเลยว่าเอาตรงไหนแล้วจัดให้เขาให้เสร็จเลย ถ้าถามเขาว่าเขาจะเอาตรงไหน ให้พี่เขาคำนวณว่าเขาปิดเปิดประตูได้ไหม
ทำด้วยใจครับ
นำโดยนำครับ โอ้เดี๋ยว เอาไปขยับให้เขาให้เสร็จ ให้เขาถามพี่เขาว่าจะเอาตรงไหนเป๊ะแล้วก็พอ คิว เราได้กำลังใจจากคิวเรารู้สึกไงบ้าง นี่ ครับ สำเร็จไปซ้อมบอลต่อ